มนุษย์ปัจจุบันมีอายุเฉลี่ยประมาณ เจ็ดสิบสอง ปี ถ้าตอนนี้เรามีอายุ ห้าสิบ ปีแล้ว ก็จะมีอายุเหลืออีก ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น เวลาผ่านไปเร็วมาก สิบ ข้อ ควรเตรียมตัวให้พร้อม ข้อหนึ่ง รักษาสุขภาพให้แข็งแรง เพราะอายุหลังเลขห้าเป็นช่วงเวลาขาลง สวยหล่อเป็นเรื่องรอง สตรองเป็นเรื่องหลัก ข้อที่สอง ทำงานเก็บเงินให้ได้ หากตอนแก่ไม่มีเงิน เวลาป่วยเกิดหนังเหนียวขึ้นมา จะตายก็ไม่ตาย แล้วจะเอาเงินที่ไหนมารักษา ข้อที่สาม ปลดหนี้เก่า และไม่สร้างหนี้ใหม่ ข้อที่สี่ มีที่อยู่เป็นของตัวเอง มีห้อง มีบ้าน มีที่อยู่เป็นของตัวเอง จะได้มีโลกส่วนตัวไว้ฝึกทำสมาธิ ข้อที่ห้า เรียนรู้เทคโนโลยีเอาไว้ติดตามข่าวสารใหม่ๆบ้าง รู้ให้เท่าทันโลกปัจจุบัน จะได้ไม่ดักดานเป็นเต่าล้านปี ข้อที่หก พูดคุยกับลูกหลาน ให้ฟังเขา ไม่ใช่ให้เขาฟังเราฝ่ายเดียว จะได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดกันอยู่เสมอ ข้อที่เจ็ด เพื่อนดีๆไม่ต้องมีแยะก็ได้ ข้อที่แปด ฝึกคิดบวก เลิกอารมณ์ร้อน เลิกปากร้าย เลิกเป็นคนขี้เมา เพราะมันหมดวัยที่คนอื่นจะให้อภัยเราแล้ว มันไม่น่าเอ็นดู เหมือนตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว ข้อที่เก้า ยิ้มให้มาก โกรธให้น้อย อารมณ์ดี หัวเราะบ้าง ข้อที่สิบ ให้อภัยกันในยามที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะอีกไม่นาน ต่างคนก็ต่างต้องแยกย้าย ลาจากโลกใบนี้